สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 65 นะครับ โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ U แทนเซตของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่ไม่เกิน 10 และ AB เป็นสับเซตของ U โดยที่ A แทนเซตของจำนวนคู่ที่น้อยกว่า 10 ถ้าจำนวนสมาชิกของ A complement union B เท่ากับ 7 และ 3 ไม่เป็นสมาชิกของ A complement ลบ B แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องก็มีช้อยมานะครับ ข้อนี้ถ้าเขาบอกมาว่า universe คือจำนวนเต็มบวกที่ไม่เกิน 10 เพราะฉะนั้น universe ก็เลยคือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ถึง 10 นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันมีอยู่ 10 ตัว A คือเซตของจำนวนคู่ที่น้อยกว่า 10 ก็คือ 2 4 6 8 นะครับ คราวนี้จำนวนสมาชิกของ A complement union B เท่ากับ 7 และ 3 ไม่เป็นสมาชิกของตัวนี้ ถ้าพี่แบงค์ทวนสูตรเรื่องของตัว complement ให้หน่อยละกันนะครับ เราบอกได้ว่า NA complement มีค่าขอโทษครับ NA complement เท่ากับ N ของ universe ลบด้วย NA นะครับ ก็คือมันตรงข้ามกัน ถัดมาถ้าหากว่าเป็น A union B complement สามารถบอกได้ว่ามันคือ A complement intersect B complement ก็คือการกระจาย complement เข้ามาจะโดนทุกตำแหน่งนะครับ หรือตัวนี้ถ้าเป็น intersect ก็สามารถทำเข้ามาได้ด้วยนะครับ คราวนี้พอดีเห็นตัวนี้มีเครื่องหมายลบ เดี๋ยวพี่แบงค์จะใช้ด้วยนะครับ A ลบ B สามารถเท่ากับ A intersect B complement มีค่าเท่ากับ B complement ลบ A complement ก็ได้นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับ A ลบ A intersect B ก็ได้ และก็มีค่าเท่ากับ A union B ลบ A ก็ได้นะครับ ในที่นี้ คราวนี้ถัดมา ถ้าพี่แบงค์เริ่มทำตัวโจทย์ข้อนี้แล้วนะ เราบอกว่า A complement union B บางทีพี่แบงค์มองไม่เห็นว่ามันคืออะไร อยากจะจัดรูปก่อน ตัวนี้ดึง complement ออก มันกลายเป็นการเปลี่ยนเครื่องหมายทุกๆอันเข้ามา กลายเป็น A ลบ B แล้ว complement ดังนั้นถ้าหากบอกว่า n ของ A ลบ B complement มีค่าเท่ากับ 7 จากตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันคือตัวนี้อยู่ แปลว่า n ของ A ลบ B เฉยๆ เลยมีค่าเท่ากับ n ของ universe ลบกับ n ของ A ลบ B แล้ว complement ซึ่งตัวนี้ universe มี 10 ตัวอยู่ A ลบ B complement มีอยู่ 7 แปลว่าตรงนี้เลยเหลือ 3 ตัว คราวนี้ข้อมูลตัวถัดมา ถ้าพี่แบงค์ทำตัวถัดมาด้วย A เราบอกว่า 3 ไม่เป็นสมาชิกของ A complement ลบด้วย B ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์จัดรูปก่อน มันคือ A complement intersect B complement ดังนั้นตัวนี้เราบอกได้ว่าถ้าดึง complement ออก มันคือ A union B complement แปลว่า 3 ต้องเป็นสมาชิกของ A union B นะครับ เพราะว่า 3 ไม่เป็นสมาชิกของด้านนอก ดังนั้นประโยคตรงข้ามตัวนี้นะครับ อ่ะ มาลองดูกัน คราวนี้ถ้าหากว่าพี่แบงค์เอามาทำตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B เรารู้ว่า A มีสมาชิกอยู่ 4 ตัว NA คือ 4 ตัว NB ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ Universe มีอยู่ 10 ตัว แต่ A มีเฉพาะ 2 4 6 8 เนาะ ซึ่งเมื่อกี้ A ลบ B คือ 3 แปลว่าตรงนี้มีสมาชิกอยู่ 3 ตัวแน่ ๆ ทำให้ A sec B มีสมาชิก 1 ตัวแน่นอน อ้าว พี่แบงค์เห็นตรงนี้เลยอะว่าตัวนี้คือ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้อ 3 เป็นข้อที่ถูกนะครับ คราวนี้มาลองดูข้ออื่นๆบ้าง คำถามคือ ถ้าหากว่า 3 เป็นสมาชิกของ A union B ตัวนี้ การแปลข้อมูล 3 จะอยู่ตรงไหน ในเมื่อ A มันเป็นแต่เลขคู่ A เนี่ยมันเป็นเลข 2 เลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 8 อยู่ตรงนี้ แปลว่าเลข 3 ต้องไม่อยู่ภายในตรงนี้เลยนะครับ แปลว่าเลข 3 ต้องเป็นสมาชิกตัวหนึ่งที่อยู่แถวแถวนี้แน่นอน ดังนั้นในที่นี้คำถามก็คือ B เป็นสับเซตของ A complement ไหม B เป็นสับเซตของ A complement พี่แบงค์บอกว่า แปลว่า B ทุกตัว อยู่ข้างนอก A นะครับ B ทุกตัวอยู่ข้างนอก A จริง ๆ แล้วเราจะเห็นว่าเป็น B กับ A เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันซ้ำกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยผิดนะครับ ถัดมาเลข 5 เป็นสมาชิกของ A intersect B ได้ไหม ในเมื่อเรารู้ว่าตัว A ตรงเนี้ยมันมีแต่ 2 4 6 8 แปลว่าเลข 5 มันอยู่แถวแถวนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลข 5 ก็เลยผิดอีก เนื่องจากตรงนี้ต้องมีแต่เลขคู่ ถัดมาจำนวนสมาชิกของ B มี 1 ตัวหรือเปล่า B เนี่ยอย่างน้อยๆตรงนี้มี 1 ตัว แล้วตัวนี้มีอีก 1 ตัว แล้วแถมตัวเลขคี่ตัวอื่นๆ เลข 1 เลข 5 เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลขคู่อีกตัวหนึ่งคือเลข 10 เนี่ย พี่แบงค์ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่อย่างน้อยๆ รู้แน่ๆว่า B เนี่ยมีสมาชิกมากกว่า หรือเท่ากับ 2 ตัวแน่ๆ ตัวนี้ก็เลยผิดอีก A union B มีสมาชิก 4 ตัวหรือเปล่า เฉพาะ A อย่างเดียวก็ 4 ตัวละ ตัวนี้อีก 1 ตัว ดังนั้นแล้วยังมีตัวพวกนี้ยังไม่รู้อีก แปลว่าตัวนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 5 ตัวนะครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 5 ตัว ดังนั้นตอนนี้คำตอบที่เกิดขึ้นนะครับ พี่แบงก์ก็เลยรู้แน่ๆว่ามันตอบข้อ 3 จริงๆรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะ แต่ช้อยอื่นๆนี้พี่แบงค์พูดให้ฟังต่อเฉยๆนะครับ โอเค ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 นะครับ เรื่องเซตนะครับ